จารย์โอ๋มาแล้วครับ ฮีโน่สีส้ม ปลายท่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกปากครับ หรือที่เรียกว่าแฝดหก คันนี้เสียงท่อดังลั่นเลย ไม่เชื่อรอดูครับ ถอยเข้ามาใส่ดินแล้ว ดินแข็งนิดๆ ก่อนผมจะมาถ่ายทำนี้ จารย์โอ๋ก็ดูไลฟ์สดจารย์โอ๋แล้วครับ จารย์โอ๋ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วพอรู้ว่าทำงานได้ ก็เลยรีบมาเลยพาวุ้นเส้นมาเลย วันนี้ต้องขอบคุณจารย์โอ๋ด้วยถือว่าเป็นการแจ้งข่าวที่ดี ได้มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆครับ เอฟ ซี จารย์โอ๋มาดูตี๋เล็กสายมันด้วยนะ ต่อแต้มดับซิ่ง ถอยเข้ามาเทียบแล้วครับ ตักมันเลยจานออส วันนี้ ใส่ดินค่อนข้างเยอะครับ เอาใจลูกค้าหน่อย เสียตินสั่งจัดเต็มเลย ทีมงานคุณภาพครับ ทีมงานที่หลายๆคนรู้จักดี ทีมงานโทรหนึ่ง จากนู่นเลยบ้านกวดบุรีรัมย์ วันนี้มาละเลงอยู่ที่ อำเภอลำปลายมาศครับ ปล่อยตัวครับ ออกไปแล้วจารย์โอ๋ จารย์โอ๋ออกไปนิ่มๆ